ตอนนี้เราจะมาลองซีล กันนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองซีลเป็นแตงกวาดูก่อนนะครับ สมมุติเราจะเก็บแตงกวาไว้ อย่างนี้นะครับ เราก็จะมาใช้เครื่อง Magic Seal ของเราดูนะครับ ขั้นแรกนะครับก็ เปิดฝาได้เลยครับ มาเกตนะครับ บริเวณเอาปากถุงนะครับ ขอบของปากถุงนะครับ วางไว้ระหว่างช่องตรงด้านนี้นะครับ เพื่อให้เครื่องได้ทำการดูดอากาศออกไปนะครับ นี่ครับ วางไว้ระหว่างช่อง ของแผ่นโฟมนะครับ ช่องที่ใหญ่ๆเนี่ยครับ วางปุ๊บแล้วก็ปิดฝาครับ แล้วก็กด ให้แน่นนะครับ ทั้งสองข้างเลย นี่นะครับ หลังจากนั้น วิธีทำนะครับ ก็กดปุ่ม Back Seal นะครับ ตัวขวาสุดนี้ครับ เครื่องก็จะทำการซีลนะครับนี่ครับ นี่ครับ เครื่องจะทำการซีล เพื่อดูดอากาศออกไปนะครับ หลังจากนั้นปุ่ม Main Seal จะติดนะครับ ก็คือระบบจะทำการซีลถุง ปิดปากถุงด้วยความร้อนนะครับ อ พอไฟทั้งหมดดับลงก็แปลว่ากระบวนการซีลเสร็จสมบูรณ์นะครับ รอประมาณสองวินะครับ หลังจากนั้นก็กดปุ่มสีดำ เพื่อปล่อยลมออกนะครับ เท่านี้ คุณก็จะได้ แตงกวาที่ผ่านการซีลนะครับ นี่นะครับ ซีลเป็นสุญญากาศ จะเก็บไว้ได้นานนะครับ ใช้ได้กับหลายผลิตภัณฑ์นะครับ ทั้งของผักเนื้อสัตว์ผลไม้นะครับ นี่นะครับ จะซีลเป็นสุญญากาศนะครับ ปากถุงก็จะแน่น นี่นะครับ ก็จะผ่านการซีล ปิดสนิทนะครับ เดี๋ยวจะมาลองซีลข้าวสารกันดูนะครับ เริ่มเหมือนเดิมครับ เริ่มโดยการเปิดฝา แล้วก็เอาปากถุงนะครับ ใส่ลงไปช่องไปในช่อง นี้นะครับ เพื่อให้ทำการซีล งั้นปิดฝาครับ ปึ๊บ กดให้แน่นนะครับ แน่นแล้วก็กดปุ่ม Back Seal นะครับ ไฟก็จะติดนะครับ ระบบก็จะค่อยๆดูดอากาศออกนะครับ นะครับ หลังจากนั้นไฟ Main cell ติดนะครับ รอให้ไฟ main cell ดับนะครับ ก็ นะครับดับแล้วรอประมาณสองวินาทีนะครับ จากนั้นก็กดปุ่มสีดำเพื่อ เปิดฝานะครับ เราก็จะได้ข้าวสารแพ็คที่แข็ง ไม่มีอากาศนะครับ เก็บได้อีกนานนะครับ อาจจะทรงไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ว่าปกติเราจะมีบล็อกในการตวงข้าวนะครับ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยม บล็อกก็จะเป็นสี่เหลี่ยม นี่ครับ เก็บไว้ได้นานครับ โอเคครับ